เทียนของฉันมีชื่อว่าสันติสุข แต่ฉันไม่มีกำลังใจที่จะฉายแสงต่อไป เพราะไม่มีความสันติสุขท่ามกลางมนุษย์โลก มองดูรอบๆข้างสิ มีแต่สงคราม แม้แต่ภายในครอบครัวเองก็ตาม ฉันเห็นการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ไม่เว้นแต่ละวัน
ฉันคือเทียนไขแห่งความเชื่อ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนเกินของสังคม เพราะมนุษย์ไม่ยอมเชื่อพระเจ้า จึงไม่มีประโยชน์อะไรที่ฉันต้องฉายแสงต่อไป
เทียนไขฉัน มีชื่อว่าความรัก ฉันเอง ก็ไม่มีแรงที่จะฉายต่อไปอีก ใครๆก็เห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตนเอง ไม่มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อย่ากลัวเลย ตราบใดที่ฉันยังฉายแสงอยู่ ฉันจะคอยจุดประกายให้กับเทียนเล่มอื่นๆ เพราะฉันคือเทียนแห่งความหวัง
ท่านผู้ชมที่รัก ชีวิตของเราเปรียบเสมือนเทียนไข เราควรจุดเทียนแห่งความรัก ในที่ที่ขาดความรัก ที่ที่ขาดสันติสุข เราสามารถมอบความอบอุ่น ที่ใดขาดความหวัง เราสามารถฉายแสงแห่งความหวังได้ ที่ใดมีความสงสัย ความกลัว เราควรฉายแสงแห่งความเชื่อได้ สันติสุข ความเชื่อ ความหวังและความรักนั้น เราได้รับจากพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ให้มาบังเกิดในโลก ในพระเยซูคริสต์เจ้า เราพบความรัก ในพระองค์ เรามีความหวัง มีความเชื่อ และพระองค์คือผู้ที่ประทานสันติสุข ที่โลกไม่สามารถจะให้ได้ พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามา จะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต เมื่อพระองค์สถิตอยู่ในเรา เราสามารถที่จะจุดไฟแห่งความสว่างนี้ ต่อไปยังเพื่อนมนุษย์คนอื่นได้
ดาราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาณแน่นอน ทูตสวรรค์พร้อมอวยพร ประชากรเอ๋ยจงยินดี กุมารน้อยประส ติแล้ว งานพระเจ้าไร้ราคี ฉันประทับในชีวิต เพื่อข้านี้ พ้นบาปเอ่ย ดาราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาณแน่นอน ทูตสวรรค์พร้อมอวยพร ประชากรเอ๋ยจงยินดี กุมารน้อยประสูติแล้ว งานพระเจ้าไร้ราคี ฉันประทับในชีวิต เพื่อข้านี้ พ้นบาปเอ่ย Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeers loved him, as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. You know Dasher and Dancer And Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.